การที่มีบุคคลใดนะฮะองค์กรใดหน่วยงานใด หรือธุรกิจใดนะครับกระทำการนะฮะหาผลประโยชน์โดยการทำคลิปวิดีโอทำภาพล้อเลียนใดๆนะฮะต่อราชวงศ์ต่อพระบรมราชวงศ์ย่อมถือว่าเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้งสิ้นนะครับปท.นะครับได้เรียกผมมาเพื่อทำการ สอบสวนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ชี้มูลความผิดนะฮะกรณีที่ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นร้องเรียน แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ในการเอาผิดนะครับนาราเคปกระเทยเราเอเจนซี่ที่ผลิต คลิปนะฮะวิดีโอที่ก้าวล่วงสถาบันรวมทั้ง แพลตฟอร์มของ Lazada ด้วยนะครับ วันนี้ตั้งใจที่จะมาให้ข้อมูลและชี้ประเด็นที่สำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจว่ากรณีคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งต่างๆที่คุณนาราผลิตแล้วก็นำมาเผยแพร่ในสื่อออนไลน์นั้น ซึ่งเป็นการก้าวล่วงหรือจาบจ้วงสถาบันนั้น เป็นการแต่งตัวเลียนแบบแล้วก็มีพฤติกรรม ในลักษณะ คล้ายพระพันปีหลวงแล้วก็ สมเด็จลูกยาเธอนะครับซึ่ง เป็น ราชวงศ์นะครับ แต่ในกฎหมายไทยเนี่ย ระบุว่าการหมิ่นประมาทเนี่ยต้องกระทำต่อพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็รัชทายาทนะราชินีเท่านั้น ส่วนราชวงศ์อื่นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ากฎหมายนี้จะครอบคลุมถึงหรือไม่นะครับวันนี้ผมต้องการมาชี้ประเด็นว่าจริงๆแล้วเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 2562 นะครับ มีพระราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ออกมานะฮะระบุไว้ชัดเจนซึ่งผมใคร่จะขออ่านให้ฟังนะครับว่า บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทุกฉบับรวมทั้งฉบับปัจจุบัน มีหมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์เป็นการเฉพาะ ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่รองรับสถานะพิเศษของสถาบันพระมหากษัตริย์ตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่เหนือการเมืองการและทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดกล่าวหาหรือฟ้องร้อง พระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ซึ่งบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญดังกล่าวย่อมครอบคลุมถึงพระราชินี พระรัชทายาทและพระบรมราชวงศ์ซึ่งมีความใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์ ดังที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกับพระองค์หรือแทนพระองค์อยู่เป็นนิจนะครับนี่คือพระราชโองการนะฮะของล้นเกล้ารัชกาลที่10ที่ออกมาเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ พระบรมราชโองการถือว่าเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีลำดับศักดิ์ของกฎหมายเท่าเทียมพระราชบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับงั้นการกล่าวหาของสมาคม ในเรื่องของการละเมิดตามมาตรา 112 การละเมิดรัฐธรรมนูญตามมาตรา 6 นะฮะย่อมเข้าองค์ประกอบนี้ครบทุกประการนะครับงั้นก็ ต้องการทำความเข้าใจกับสาธารณชนทุกท่านว่าการที่มีบุคคลใดนะฮะองค์กรใดหน่วยงานใด หรือธุรกิจใดนะครับกระทำการนะฮะหาผลประโยชน์โดยการทำคลิปวิดีโอทำภาพล้อเลียนใดๆนะฮะต่อราชวงศ์ต่อพระบรมราชวงศ์ย่อมถือว่าเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้งสิ้นนะครับ
พี่ติครับเราได้มีการตรวจสอบของตัวนาราไหมครับเพราะตัวนาราเองได้มีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้ว
ครับก็พยายาม ค้นข้อมูล ถอยหลังไปนะครับว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยมีพฤติการใดๆที่ อาจจะมีมากกว่าเรื่องคลิปที่ออกมาเมื่อวันที่ 4 พฤษภานะครับซึ่งเรื่องนี้สมาคมจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับและอาจจะนำมาให้ทางบก.ปอท.เนี่ยอยู่เนืองๆนะฮะหลังจากที่ค้นพบและนอกจากนั้นอาจจะต้องมีการตรวจสอบนะธุรกิจนะฮะที่เธอ ออกมาดำเนินการซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลายสินค้า ว่ามีการขออนุญาตจากหน่วยงานราชการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่โดยเฉพาะอย.นะครับคณะกรรมการอาหารและยานะฮะรวมทั้งการโฆษณาเนี่ยมีใบอนุญาตการโฆษณาถูกต้องหรือไม่อย่างเงี้ยต้องตรวจสอบทั้งหมดรวมทั้ง การเสียภาษีนะต่อกรมสรรพากรนะว่าได้กระทำการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เรื่องนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญจะไม่ปล่อยวางนะฮะจะเกาะติดนะครับเพื่อไม่ให้บุคคลที่ มีพฤติการก้าวล่วงสถาบันหรือหมิ่นสถาบันไม่ให้มีจุดยืนไม่ให้มีที่ยืนในสังคมไทยครับ